สวัสดีค่ะลุงป้านาค่ะมาพบกับแม่แป้งนะคะช่องของครอบครัวแม่แป้งนะคะก็101คนป่าใน Sweden นะคะก็101ก็คือคนร้อยเอ็ดนะคะก็คนป่าใน Sweden คนป่าทำไมหมายถึงคนป่านะคะอันนี้ก็ไม่ได้ชี้แจงนะคะก็คือแม่แป้งใช้ชีวิตในป่ามากกว่าอยู่ในบ้านด้วยซ้ำนะคะคิดว่านะคะเพราะว่า เช้ามาขึ้นไปหาเห็ดเย็นมากลับมาถึงบ้านนะคะก็กินอยู่ในป่าอะไรในป่าเลยนะคะก็เลยคิดว่าตัวเองก็คือมนุษย์ป่าไปเรียบร้อยแล้ว ก็คือวันนี้ได้มีโอกาสนะคะจะมาทำ แม่แป้งได้ลงคลิป ครอบครัวลงไปแล้วเนาะว่าเราทำขนมยังไงเนาะวันนี้ก็จะมาทำเป็น DIY นะคะถ้าเราไม่ได้มีงบมากแต่เรา มีของที่ว่ามาจากธรรมชาติของเขานะคะเป็นอันนี้เราจะมาจัดตกแต่ง ต้นคริสต์มาสโดยที่เราไม่ต้องใช้งบอะไรเลยแม่แป้งซื้อไว้ปีที่แล้วนะคะเป็นต้นพลาสติกนะคะ แต่มันเป็นต้นสีขาวพอดีเลยก็เราก็จะมา DIY นะคะเอาทุกอย่างจากธรรมชาติจากต้นไม้ของเขานะคะแม่แป้งไปเก็บมานะคะ จากดินจากป่านะคะโดยที่เราไม่ต้องใช้งบอะไรเลยนะคะแล้วก็จะมีลูกของเขาเนี่ย เราจะมาทำยังไงนะคะให้เรา โดยไม่ต้องซื้อนะคะอันนี้แม่แป้งเอามามัดรวมกันแล้วนะคะแล้วก็มันจะมีต้นเงี้ยแล้วแม่แป้งจะเอามาใส่กันไว้อย่างเงี้ย แล้วก็จะเอาเป็นเชือกพวกเนี้ยเชือกสีเชือกเส้นอะไรเงี้ย ห้อยนะคะ มัดกันอย่างเงี้ยแล้วให้ห้อยเนี่ยก็เอาไปห้อยในต้นไม้นะคะในต้นกรอนนะพลาสติกนะคะ และอีกอันหนึ่งแม่แป้งก็ทำแล้วนะคะเป็นอย่างเงี้ยนะคะ เป็นอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยข้างหลังเราไม่ได้ห้อยนะคะเราจะห้อยอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องได้ดูนะคะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะมันจะเป็นสวยอย่างเงี้ยเลยนะคะ ถ้าอยากให้มันประดับประดาสวยเราก็มี อันนี้นะคะ มีอย่างนี้นะคะ ก็คอยดูว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะคะ อย่างเงี้ย เราก็ใส่ไปตรงกลางอย่างนี้ก็ได้นะคะ มันก็จะน่ารักไปอีกแบบนึงนะคะแล้วก็เอาเชือกมาห้อยอย่างเงี้ย มันก็จะน่ารักไปเลยนะคะ แล้วก็เอา อันนี้มาห้อยไว้อย่างเงี้ย มันเราก็เอาไปห้อยไว้ในต้นไม้ในต้นนี้กรองเรามันก็สวยแล้วเดี๋ยวแม่แป้งทำแล้วเราก็มาดูกันว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวมาดู
Ja.
ลุงป้านาอาค่ะคุณพ่อประชุมนะเดี๋ยวแม่แป้งต้องให้คุณพ่อประชุมค่ะ
Ja. Men gött!
นี่หน้าตาก็ จะได้ประมาณนี้นะคะ
Nej men du, det blev lite problem när jag skulle lägga upp alla saker så jag var tvungen att,
แม่แป้งก็จะเอาไปห้อยนะ คะ ในต้นไม้ มันเป็น ต้นไม้สีขาวนะคะอีกอันนึงก็ได้แล้วนะคะ
vad heter det, installera om hela WordPress och databasen.
นี่ค่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว หมุนให้ดูดีๆก่อน
Ja, så att,
อันนี้ข้างหลังนะ อันนี้ข้างหลัง
vilket betyder att det är under kontroll allting och så, men
นี่ค่ะ นี่ค่ะ แม่แป้งจะเอาไปห้อยนะคะ
och sen har jag upptäckt en sak också när det gäller det här
เอา ไปห้อยในต้นไม้ของเรานะคะ
pluginet vi använder för crowdfunding.
ต้นไม้สีขาวเหมาะแมงดีเลย
Det är ju så att
น่ารักน่ารักกัน น่ารักไหมคะ
det funkar jättebra allting, men det finns en
ไปประดับแค่
spärr.
Det är inte den.
นี่เนี่ยเดี๋ยวกันนะ
Okej,
ทำประกบ
det är inte den.
เดี๋ยวอันที่สองนะ เดี๋ยวนี่จ้ะ อันที่สามเดี๋ยวน้องภูผาจะเป็นคนช่วยมามาทำนะคะ ก็จะทำฉีกออกเป็นทีละชั้นอย่างนี้ค่ะ ให้เขาบานออกนะคะ ข้างล่างด้วยนะ ให้ครบทุกชั้นเลยนะ นี่ เดี๋ยว นะคะเดี๋ยวรู น้องภูผามุดเข้าไปเนี่ยข้างบน นี่นะคะ ก็จะเป็นพระแม่แป้งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตั้งแค่ไม้นะคะตั้งต้นไม้เขาเนี่ยเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยว เราจะเอาของมาประดับประดานะคะเดี๋ยวแป๊บนึงโอเคค่ะอันนี้ที่จะเอามาประดับอันนี้เป็นของซื้อนะคะอันนี้น้องเคนดึงขาดเอาเดี๋ยวเราจะมาทำเพิ่มแล้วก็มีลูกอันนี้นะคะ อันนี้ที่แม่แป้งทำเองนะคะเดี๋ยวจะเอามาห้อยนะคะทำเองอันนี้ก็ทำเองนะคะอันนี้ก็ทำเองเดี๋ยวเราจะมาห้อยดูว่ามันจะสวยแค่ไหนขนาดไหน มันจะเข้ากับต้นไม้สีขาวไหม นี่ค่ะน่ารักไหม อุ้ยน่ารักมาก นี่ค่ะ ลุงป้านาอาค่ะน่ารักไหม โอ้โหเดี๋ยว เอาอีกอันก่อน เอาอีกอันหนึ่งก่อน เดี๋ยวเอาอันหนึ่งก่อน มันจะเข้ามันจะเหมาะไหม ลุงป้านะอาค่ะดูค่ะ ดูนะคะ เหมาะมากน่ารักเชียว โอเคเดี๋ยวอีกอันหนึ่ง อันนี้อีกอันหนึ่งนะ อันนี้อีกอันหนึ่งที่แม่แป้งทำเอง ลุงป้าน้าอาค่ะดูค่ะน่ารักมากเลย เดี๋ยวแม่แป้งจะไปทำเพิ่มอีกนะคะคุณพ่อเพิ่งประชุมเสร็จเดี๋ยวแม่แป้งจะไปทำอีกเพิ่มเรื่อยๆเยอะๆเลยนะคะ จะได้เนี่ยลูกก็เอาลูกกลมๆมาใส่นะคะเดี๋ยว เราไปทำกันเพิ่มขึ้นนะคะ น่ารักไหม โอเคค่ะไป นี่ค่ะลุงป้าน้าอาค่ะเกือบเสร็จแล้วนะคะยังทำไม่เสร็จเลยนะคะ ยัง เมื่อวานนี้เหนื่อยนะคะน้องเคนกวนแล้วก็ต้องทำกับข้าวให้ลูกนะคะก็เลยปล่อยไว้ก่อนก็ได้เยอะแล้วนะคะน่ารักกระจุงกระจิงเลยค่ะ นี่ค่ะ <laughs> น่ารักไหมคะ ก็ ยังทำอยู่นะคะเดี๋ยวจะทำเพิ่มนะคะเดี๋ยวรอให้น้องเคนเขาอารมณ์ดีก่อนนะคะตอนนี้ ก็ เพิ่งตื่นมานะคะก็แม่แป้งก็นอนสายนอนดึกนะเมื่อคืนเนาะตัดต่อคลิปวิดีโอเยอะแยะน่ารักเลยค่ะยังไม่เอาไฟมาประดับเดี๋ยวจะเอาไฟมาประดับนะคะข้างบนยอดนั้นก็จะใส่นี่ค่ะ ใส่เป็นดาวนะคะ โอเคเจอกันนะคะเดี๋ยวแม่แป้งทำให้เสร็จแล้วจะอัพให้ดูอีกนะคะน่ารักไหม เจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ